โอเคครับผมวันนี้นะครับมาอยู่กันในหน้ากิจกรรมใหม่นะครับ Unfolding the Best นะครับเป็นกิจกรรม ที วาย กิจกรรมที่สองแล้วนะกิจกรรมแรกก็ ก็คุ้มมั้ง <laughs> นะมากิจนี้ก็ ที วาย เหมือนเดิมนะครับก็เป็นการสุ่มหาตั๋วแบบหนึ่งแบบสองเหมือนเดิมนะแล้วก็ ของรางวัลนี่ห้าดาวก็จะเป็น ที วาย หลักนะ อันนี้จะเป็นสี่ดาวเป็นร้อยเจ็ด สี่ดาวอันที่สองก็จะเป็นเก้าสองบวกแปด อันนี้มันเป็นแบบปีมันเก่าก็เลยไม่ค่อยน่าลุ้นเท่าไหร่นะ แล้วก็สามดาวเป็นอันนี้นะครับแล้วก็สองดาวก็เป็น top ร้อยนะรางวัลผู้จัดการทีมก็จะได้ แปดพัน จะได้ยี่สิบสอง ที วาย ออแพ็คไปนะ ก็วันนี้ แปดพัน พอนะครับผม แปดพัน พอครับผมนะ ไปแรกเลย แปดพัน บาทกับแปดร้อยเหรียญนะครับผม แปดพัน เท่ากับกักกักบ้าอะไรมัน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 ได้แค่อันนี้ก็ดีแล้วร้อยสิบมันไม่ค่อยได้ลุ้นนะ อะไร อันหลักนี่จะเป็น ที วาย ครับผมมาดูกันว่าจะได้แบ็คหรือเปล่าหรือจะได้ตัวบนๆนะ โอเคประมาณนี้ไปสุ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเอาตรงนี้เป็น ที วาย หลักใบหนึ่งแล้วกันนะที่เหลือถ้าถ้ามันได้แล้วเหลือก็จะไปเอาเก้าสองบวกแปดแล้วกันเนาะ ไป คือไม่มีอันอื่นที่คุ้มกว่า ที วาย หลักแล้วแหละน่าจะเป็นใบนี้ใบเดียวแล้วแหละเหมือนเขาบังคับแบบเฮ้ยอันอื่นก็ไม่คุ้มนะเอาอันต้องเอาอันนี้ด้วยแหละอะไรประมาณนั้นนะครับ สุ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวเปิดประเดิมสองร้อยแล้วกันนะมาครับ ได้ ที วาย หลักข้างในในนี้เหมือนจะมีป่ะเออมีนะถ้าได้อีกใบหนึ่งก็คุ้มอยู่ สองร้อยเหรียญไปเลยครับหนึ่งสองสาม หม่อง เฮ้ยเจ็ดตั๋วเลย เอาเรื่องอยู่นะ ได้เลย โอ้ ของจริงนะสองร้อยเดียวเจ็ดตั๋วเลย งามเลย ไม่ใช่งามไส้นะงามเฉย โอ้โหอันนี้ก็เอาอีกใบหนึ่งปะหรือว่าเก้าสองไม่ต้องเอาหรอกเนาะเอานี้เลย โอ้โหเอาทีวายอีกใบไป ไปอีกใบอีกสองร้อยเหมือนกันมันกำลังมาดีของมันกำลังมาดีแล้วต้องเอาเลย ไปครับหนึ่งสองสาม หม่อง ห้าตั๋วเออได้ทีวายมาอีกใบหนึ่ง หุ้ย ตอนนี้สามใบแล้วครับไก่ตรงนี้อีกห้าตั๋ว เหลืออีกสองนี้น่าจะสองร้อยไปเลยแล้วกันนะเพราะว่าดูทรงสองร้อยมันคุ้มมากเลย สามแล้วเนี่ยถ้าใบนี้สี่ใบแล้วนะเนี่ยสองร้อยไปแล้วไหมกลัวกดทีละยี่สิบแล้วมันไม่มาเนี่ยเดี๋ยวลองยี่สิบไปก่อนแล้วกัน เนี่ยปะยี่สิบมันจะไม่มาเว้ยรู้เลยเนี่ย ยี่สิบตั๋วไม่ขึ้นเห็นปะ เนี่ยมาไม่ได้เลยไหนไหมต้องสองร้อยละ ก็ได้ร้อยห้านี้มา โอเค สองร้อยเลยดีกว่านะครับสองตั๋วมันน่าจะมาอยู่แล้วเพราะมันมันยากถ้ากดทียี่สิบน่าจะยากแน่นอน ไปครับหนึ่งสองสาม ไป โอเคครบครับผมสี่ตั๋ว สี่ใบนะครับสำหรับ ที วาย สี่ใบครับผมโอ้โห สี่ใบเนาะเนาะ นะครับผม อันนี้เอาไปอะไรอ่ะเอาเก้าสองหกแปดแล้วกัน สี่ใบเนาะเนาะเดี๋ยวกดร้อยดีกว่า ร้อยมาถ้ามาเจ็ดอันนี้ก็คุ้มเลยนะสี่ใบเนาะเนาะ ไป สี่ตั๋วกับเก้าสามหกแปดเลยก็พอได้อยู่ แต่มีเศษอีกสักห้าสิบเอาไปสักห้าสิบ เพื่อจะได้ครบ สี่สิบห้าตั๋วเมื่อกี้เนี่ยสี่สิบห้า ไปอีกสักหน่อยมีเศษนิดนึงเอาสักหน่อย เพื่อจะได้ครบไปแล้วไปเปิด ไปครับเดี๋ยวกด ทีละสองตรงนี้มาก่อน ตั๋วมันมายากนะทีละสอง โอ้ ยี่สิบไปมันจะมาบอกไม่น่าจะครบปะ เนี่ยไม่มาแล้วเห็นปะ ไปอีกทีหนึ่งเห็นปะไม่มาแล้วอด ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวไปดูการ์ดข้างในดีกว่าว่า จะได้เท่าไหร่นะครับสี่ใบโอ้โหลุ้นเลยสี่ใบรัวๆ ไปดูกันไป โอเคครับผมตอนนี้นะครับรับการ์ดกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไปเปิดการ์ดตังค์ดีกว่าว่าได้เท่าไหร่นะเติมไป แปดพัน นะครับอันนี้ตอนในตัวมีอยู่ห้าหมื่นนะครับเดี๋ยวดูกันว่าได้เท่าไหร่ อันนี้ เจ็ดพันสอง พันหก เฮ้ยตังค์มัน เยอะป่าวะ ไม่เยอะหรอ ซื้อยังไง สองพันห้า อ๋อนี่ได้หมื่นห้านี่ไง โอ้ตังค์ก็ถือว่าได้อยู่นะ พันหนึ่ง แล้วก็อีก สี่พันสอง ครับประมาณนี้นะ มาใบนี้ร้อยสอง หนึ่งถึงห้าเอาแบบ nominate ก็ได้ เฮ้ย nominate มาว่ะเบอร์สี่ใครวะนะ ขอบวกห้าได้ปะ บวกสี่เลยครับผมสกีเนียโอ้โหพันพันล้านนี่ แต่ก็ได้ก็โอเคอยู่นะ ใบนี้ถือว่าได้อยู่ มาครับร้อยห้ายี่สิบสองทีวายหลักกับ nominate โนมินี เดี๋ยวไปใบแรกก่อนดิ ดูเชิงก่อน เฮ้ย ทีวายอะไรวะโนมินี่ปะ เกียซ่าครับเวเรโกเกียซ่า ร้อยห้าพันเจ็ดเอ้ยพอได้อยู่ เกียซ่า ไปอีกใบหนึ่ง เฮ้ยผมมาเยอะเบอร์เจ็ด ซอนฮึงมินเฮ้ยได้อยู่เท่าไหร่วะ เจ็ดพันครับผมได้อยู่นะใบนี้ เออถือว่าเอาเรื่องนะใบนี้ ไปสามใบรวดเลย ทีไว้หลักไปเลยให้มันคุ้มๆไปเลยใบเนี้ย โอ้สเปนดานิโอโมไปแล้ววะ อ๋อเอ้ยอ๋อมาโกโจเลนเต้โอเคครับโอ้โหหน้าตาแม่งคล้ายๆกันเลย โจเลนเต้แล้วก็ที่เหลือเป็นลุงเบิร์กกับมุลเลอร์นะ เออก็ได้อยู่นะได้เมื่อกี้ได้ซอนนี่ก็โอเคอยู่ มาครับยี่สิบสอง ที วาย หลักกับ ICON ไม่ ICON ก็ ที วาย ไปเลยถ้า ที วาย มาคือยังไงก็ ที วาย หลักแน่นอนไป ที วาย หลัก โอ้โห ICON ใครวะ ลิเกลเม่ว่ะโรมันลิเกลเม่ คือใบเนี้ยถ้าไปถ้าข้ามมัน ที วาย คือยังไงก็ ที วาย หลักแน่นอนแต่ดูทรงน่าจะให้ ICON อยู่แล้วแหละ เก้าหกบวกห้าถึงบวกเจ็ดมีลุ้นปีใหม่ อี บี เอส กับ บี ที บี แบบตัวท็อปๆบวกเจ็ดไปเลยสามใบเลยมา โอ้โห วี ที อาร์ ไม่น่ารอด เดบูชี่เหรอบวกเจ็ดปะ บวกเจ็ดอยู่นะร้อยเจ็ด เดบูชี่กับใครอะ เปอร์ตีทามอต้านะเอ้ย แอล เอช บวกห้าว่ะไปแข่ง <laughs> มาครับเก้าสิบสามบวกหกถึงบวกแปด ป่ะใบนี้ แอล เอช เบอร์ยี่สิบ เดโก้อ่ะโอ้โหบวกแปดไปละ บวกหกอ๋อหอเรียบร้อยสี่สิบห้าล้าน ไปครับผมใบนี้ บวกแปดครับปีแบบบนๆหน่อย แอล เอช เฮ้ยเบอร์เจ็ด โอ้ลาอุนว่ะ ลาอุนแพงกว่าลาอุน แอล เอช บวกแปดร้อยสิบสองเฮ้ยสองหมื่นแปดได้อยู่ เฮ้ยอันนี้โอเคโอเคเลย ลาอุนกอนซาเลส ได้นะได้นะได้ดูได้ดูอะไรวะ <laughs> โอเคครับลาอุนกอนซาเลส เก้าสิบห้าบวกหกถึงบวกแปดน่าจะต้องเบิ้ลแล้วกันบวกแปดเดี๋ยวไม่มาเบิ้ลดีกว่า มาป้ายกับพริบสุดเดิม เก้าห้าบวกแปดไปเลยครับ ไปครับผม มา อี บี เอส เบอร์เฮ้ย สเปนใครวะเยโร่โอ้โหเยโร่บวกแปดปะบวกเจ็ดดิ มันมาปีมันมาสวยแล้ว เยโร่ถ้าบวกแปดมันก็ก็ไม่แพงนะแต่ก็ถ้าเป็นบวกแปดน่าจะดีกว่าเยโร่นะ โอ้โหหน้าบวกแปดมากเลยตัวนี้ เก้าหกบวกหกหนึ่งบวกแปดครับ ป้ายมาแล้วแล้ว กดไปเลยครับผมแคป บี ที บี อี บี เอส ได้หมด บี ที อาร์ นั่นไงว่าแล้วเบอร์ยี่สิบ ลาลาน่าวะบวกแปดป่าวะ ลาลาน่าบวกเจ็ดโอ้โห เจ๊งยับ ตัวอื่นก็ได้ปีอื่นก็ได้ไม่ใช่ปีนี้อ่ะโอ้โหเนี่ย บี ที บี แคป อี บี เอส เนี่ยสามปีบนเนี่ยโอ้โหโหดทั้งนั้น มาที่ ใบนี้ครับลุ้นปีแคปกับ อี บี เอส นะครับ แต่น่าจะต้องสองใบเลยแล้วกัน มา ไปพิบสุดเดิมสองใบบวกแปดมา ปี อี บี เอส กับแคปก็ได้ แอล เอช ใครวะ ผมแบงค์ไรกาดวะบวกแปดวะ โอ้โหบวกเจ็ดอีกเหรอ ยังจะกักบวกเจ็ดอีกเหรอเพื่อน มาขนาดนี้แล้วยังให้บวกเจ็ดอีกเหรอ ใครนะเจ้ามาริโอโอ้โหการ์ดโอ้โหสุดยอดจริง มาครับยี่สิบสอง ที วาย สี่ใบนะครับ แปดพัน บาทได้ถึงสี่ใบกันเลยทีเดียวเชียว
ว้าว
นะครับมันมีสูตรเปิดอยู่ สูตรเปิดกิจกรรมไหมถึงสี่ใบนะมันมีสูตรอยู่ มาใบแรกก่อน เดอะบอยถ้ามาตีบวกเลยปะ เควินเดอะบรอย อ๋อฮไปแล้วหนึ่งครับโจเอาคาเซโล มาแล้วหนึ่งครับผมโอ้โห เลวานเอ็มบัปเป้ใครก็ได้ลูดิเกอร์อย่างเงี้ยมาแล้วหนึ่งตัวนี้ขาดเขาไม่ได้จริงๆพวกนี้นะ คันเซโลฮาคิมี่ <laughs> โอ้โหมาแล้วหนึ่งครับผม เหมือนแบบคนคุ้นเคยนะ อีกใบหนึ่ง เดอะบอยเลวาน เฮ้ยเอ็มบัปเป้ สวยเอ็มบัปเป้ได้อยู่ได้อยู่ อย่าไปลองเล่นอยู่ครับคีเลียนเอ็มบัปเป้สามหมื่นมาแล้ว ได้อยู่นะใบนี้เอ็มบัปเป้ เออมาแล้วอยากได้เดอะบอยอ่ะไม่ใช่อะไรหรอก เดอะบอยตัวเดียวเลยเนี่ย เดอะบอยเดวานได้เลยอยากได้เดอะบอยมาใช้ไง ลูดิเกอร์ก็ได้เนี่ยอีกสองเดอะบอยลูดิเกอร์ไปอีกตัวหนึ่ง มา เบอร์สองเรียบร้อย เรียบร้อยมาตามสูตร โอ้โห เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะครับพี่น้อง มาตามสูตร เดอะบอยกับลูดิเกอร์ได้ปะ เอ็มบัปเป้มันมาแล้วอะ ตามสูตรเลยแบ็คสองข้างฮาคิมี่กับไอ้นี่คาเซโล <laughs> มาใบท้าย เควินเดอบรอย ไปครับผม เควินเดอบรอย เดอบรอย เดอบรอย จอจินโย รู้เลยว่ารองเท้าแบบนี้ โอ้โห เรียบร้อยเป็นยังไงล่ะ แต่ก็เอ็มบัปเป้ก็มาอยู่นะก็ได้อยู่ก็ ก็ยังพอมีตัวที่แบบว่า โอเคอยู่ไงคือเอ็มบัปเป้ไง นะประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเราไปสรุปราคากันว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับไปดูกันไป โอเคครับผมประมาณนี้นะสำหรับการ์ดที่เราเปิดกันได้นะครับมันก็ คือช่วงนี้มันยังไม่แพงไงมันเป็นการเปิดหานะก็แบบรวมๆตรงนี้ประมาณ เกือบแสนแล้วกันนะหกหมื่นเจ็ดหมื่นประมาณเจ็ดแปดหมื่นนะตรงนี้แล้วก็ตังค์ได้อีกสามหมื่นก็ประมาณแสนล้านแล้วกันนะกิจนี้นะครับ เอ็มบัปเป้มาก็ถือว่าก็ได้อยู่นะ ยังพอมีตัวพีคๆมาตัวหนึ่งไง ดีกว่าได้พวกเนี่ย จอร์จินโญ่คันเซโลฮาคิมี่เนี่ยโอ้โหขาดเขาไม่ได้จริงๆพวกนี้ นะได้ซอนได้ลาอุนมาร้อยสิบสองนี่น่าจะเป็นอะไรตีบวกอยู่นะครับโอ้ขายกันเต็มเลย นะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะคลิปนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะครับฝากกดกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน คลิปต่อไปครับผมบายบายจุ๊บจุ๊บ
Upside down.